ผมเชื่อว่าในธุรกิจและองค์กรเนี่ยจะสามารถเติบโตหรือยืนยาวได้เนี่ยข้อที่หนึ่งก็คือว่าในทีมของผู้ก่อตั้งเนี่ย ตั้งใจทำมันเพียงไหน ผมเชื่อว่าจากสิ่งที่ผมพี่โจและคุณตรงทำเนี่ยเราไม่เคยทำบริษัท3ปี5ปี มัชรูมกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่20หลายๆบริษัทของพี่โจก้าวข้ามผ่าน10ปีไปแล้ว การทำบริษัทที่เกิน10ปีขึ้นไปเนี่ยผมว่า มันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วถ้าถามว่าเราตั้งใจทำอินดีมขนาดไหนตั้งใจทำ ไม่คิดว่าจะหนีไปไหนตั้งใจจะทำให้อยู่และยืนยาวต่อไปเรื่อยๆเพราะมันอยู่ที่ความตั้งใจแรกคือว่าเราอยากจะมีบริษัทที่เปลี่ยนแปลงเราอยากจะมีบริษัทที่มั่นคงเราอยากเป็นบริษัทที่เป็นความภูมิใจของคนทำเครือข่ายในประเทศนี้ธุรกิจเนี่ยมันคือการเข้าไปแก้ปัญหาของทุกๆคนถ้าเราสามารถแก้ปัญหาได้ธุรกิจก็สามารถที่จะยืนยงแล้วก็ต่อเติมเข้าไปได้ผมเชื่อว่าอินดีมเนี่ยสามารถเข้าไปแก้ปัญหาให้กับใครหลายๆคน คนที่อยากจะได้สินค้าคุณภาพดีไม่ต้องผ่านคนที่อยู่ตรงกลาง คนที่ต้องการที่จะมีรายได้และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศคนที่อยากได้ทำธุรกิจแต่ลงทุนไม่เยอะแต่ว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ผมเชื่อว่าธุรกิจอินดีมเป็นธุรกิจสินค้าที่มีความต้องการ เป็นธุรกิจของคนมุ่งมั่น11ล้านคนที่อยู่ในประเทศนี้ที่ต้องการที่จะมีบริษัทดีๆของคนไทยอีกสักบริษัทหนึ่งที่สามารถที่จะทำคุณพาตัวเองมาอยู่ในที่ที่ถูกต้อง และมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนได้ ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราตั้งใจคือว่าทำนะครับมีรายได้ที่2ธุรกิจที่3ถ้าเป็นไปได้ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงแบบหนักๆก็ไปทำอินดีม